ผู้ปฏิบัติงานเสียงใสทรงพลัง ประกวดคาราโอเกะ พี อี เอ ไม่ธรรมดา เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา นายสมชัยจรุงธนกิจ รองผู้ว่าการพัฒนาองค์กร เป็นประธานในพิธีเปิดการประกวดนักร้องสมัครเล่นสมาชิกสโมสรการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค แบบคาราโอเกะ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ห้องอเนกประสงค์ชั้น หก อาคาร แอล อี ดี โดยนายชาญชัยบัณฑิตสวภาค รองผู้ว่าการ พี อี เอ ในฐานะประธานชมรมดนตรีและนันทนาการเป็นผู้กล่าวรายงานการจัดการประกวดนักร้องสมัครเล่นในครั้งนี้ เพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานได้ผ่อนคลายความเครียดจากการทำงานด้วยการร้องเพลง เป็นการสร้างความสมัครสมานสามัคคี ทั้งภายในสำนักงานของตน และกระชับความสัมพันธ์กับเพื่อนผู้ปฏิบัติงานในเขตอื่นๆ แบ่งการประกวดออกเป็น ห้า ประเภทคือ เพลงเพื่อชีวิต เพลงคู่ เพลงไทยลูกกรุงชายและหญิง เพลงสตริงชายและหญิง เพลงลูกทุ่งชายและหญิงโดยผู้เข้าแข่งขันผ่านการคัดเลือกจากเขตต่างๆมาแล้ว การชิงชัยจึงเป็นไปอย่างเข้มข้น ด้วยน้ำเสียงและลีลาที่เรียกได้ว่าเป็นน้องๆมืออาชีพทีเดียว กรรมการจึงทำงานด้วยความลำบาก แต่ในที่สุดก็ได้ผู้ชนะ โดยเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม นายสมชัยจรุงธนกิจ รองผู้ว่าการพัฒนาองค์กร เป็นประธานในพิธีปิด พร้อมมอบรางวัลและประกาศนียบัตรแก่ผู้ชนะการประกวดในประเภทต่างๆ นับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ผู้ปฏิบัติงานให้ความสนใจ ร่วมกิจกรรมอย่างคับคั่ง ทั้งผู้เข้าประกวดและกองเชียร์